สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา มาดูว่ามีคนอยากเล่นเกมพวกจีบหนุ่ม อยากเล่นเกมผจญภัยอย่างเกมนี้นะครับ ก็ที่จริงแล้วมีคนอยากเล่นใช่ไหมเราก็เดี๋ยว เอาเฮ้ย เออ ก็กดไป มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าลองมาดูอีกที เกมนี้อาจจะถูกลบไปแล้วก็เป็นได้ ก็เลยให้มาดูหน้านี้ครับ ให้ไปที่เว็บนี้ครับ เว็บนี้ครับก็มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าอยากเล่นเกมแบบอย่างนั้นก็นะ ให้กดไปที่ <coughs> ไปที่ไปที่เกม แล้วก็ให้ไปกดที่นี่นะครับ ที่มันเป็นเนวครับ เนวอะไรวะ นิวนิว ขอโทษครับ ตกอังกฤษ มันก็จะกลายเป็นเกมพวกทางเลือก ถ้าเราไปกด สมมติคนที่ไม่รู้ว่ามันต้องไปกดที่ไหน เราจะไป ส่วนมากเราจะไปกดที่เกมกันใช่ไหม เราก็ไม่รู้ เอ๊ะ มัน มันใช่หรือเปล่า มันใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า เรามาดู อ้าว มันเป็นงี้หรือเปล่า มันจะแตกต่างกันนะครับ การเล่นเกม อันนี้เป็นเกมทำนาย หรือว่าเป็นเกม เกมต่างๆเยอะแยะ อืม เราจะไปเล่นเกมใช่ไหม มันไม่ใช่แบบ มันเป็นเกมที่มันไม่มีฉากนะ เหมือนเกมคำตอบ แต่ของผมมันจะเป็นเกมที่แบบนิยมฮิตเล่นกันมาก เป็นเกมเด็กๆ อันนี้จะเป็นเกมพวกที่มีภาพนะครับ ที่ใครๆก็เล่นกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเอานี่ถอยก่อน ถอยเดี๋ยว เฟซปิดไปก่อน ปิด แต่อันนี้มันจะต่างต่างกัน เพราะว่ามันมีฉากด้วยนะครับ มันจะเป็นข้อดี มีเกมจีบหนุ่ม เอ็กโซ พวกแก๊งอาจจะอะมากมายก็มี เดี๋ยวให้ไปกดดูตัวอย่าง มันจะมีหมวดหมู่ให้นะครับ ให้มันจะมีพวก ยอดนิยม จีบหนุ่มจีบสาว โห ไอพวกที่วงเล็บนี่คือจำนวนเกมนะครับ ส่วนมากเกมจีบหนุ่มจีบสาวมันจะเยอะมากนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มา เราอยากเล่นเกมอะไรดี นะ มีเกมจีบนักเก็ตเกม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่น ขอเล่น มา หากใครมาดูที่เป็นนักเก็ตเกมก็ขออภัยด้วยนะ <coughs> เห็นไหม อันนี้เป็นเกมมีภาพนะครับ ก็อันนี้จะกับอันนี้มันจะต่างกันมาก มันเหมือนเล่นเกมพวก อย่างไงอะ อืม ไม่ต้องเปิดเสียง ก็ โอ้โห พี่เจมส์นี่ คุณได้ไปเห็นประกาศรับผู้ ช่วยนัก cast เกมสามคนคือพี่เอกฮาร์โลเกอร์ พี่คิว เอ็กครอแล้วก็สุดท้ายก็คือพี่เจมส์ พี่เจมส์นี่ใครวะ คุณลงชื่อสมัครไปเพราะหวังว่าจะได้เป็นได้ไปเจอตัวนัก cast เกมตัวเองที่หลงไหลมากมาตลอดและได้ช่วยในเรื่องการ cast เกม อันนี้เนื้อเรื่องไม่ต้องอ่านก็ได้ พร้อมหรือยังที่จะไปจริงพร้อม ถ้าตอบว่าไม่พร้อมนะครับ อ่ะพร้อมฟังคำตอบ มันเป็นเนื้อเรื่อง คุณได้ <laughs> ดู โมเดลโคตรฟุ้งฟิ้งมากเลย พี่เจมส์นี่คุณๆนะ หูแมวเนี่ย อ่า คุณบอกว่านี่พวกพี่คะมาทำอะไรตรงนี้นะเนี่ย ทั้งสามคนเลย <laughs> ไม่น่าเห็นฉากอะ พี่ดูพี่พี่คอร์สพี่คิวเต้นโอ้โหฟุ้งฟิ้งมาก เธอคือผู้ชายของเราคิดเกมเด็กใหม่ใช่ไหม เราตั้งนาน เอ๋ พอคุณได้ยินคำพูดของทั้งสามคนก็เกิดอารมณ์มึนงงต่อ นะพวกพี่ เออ อันนี้อาจจะเป็นการแนะนำตัว อันนี้คือ X c o r นะ เราไม่ได้จะมาแคสเกมหรอก ถ้าสมมติว่า มีมีคนอยากจะแบบยังไงมันไม่แน่ใจอ่ะ แล้วมันขี้เกียจเริ่มเกมใหม่อ่ะ เราก็กด save ให้กด save ตรงนี้นะครับ แล้วพออันนี้คุณจะตอบพี่คิวแล้ว ผู้โชคดีอะไรกันนะคะ ไม่ได้โชคดีอะไรขนาดนั้นสักหน่อย ถ้าลองตอบงี้ล่ะ ผมไม่ได้พูดเล่น อ๋อ เกมนี้อาจจะไม่มีการแพ้ชนะหรือเปล่า เดี๋ยวรอให้ What the เอาคนไม่รู้จักนะ เดี๋ยว มันไม่มีการจบเกม อ้าวเฮ้ย เข้าเกมไหนเนี่ย ตะกี้เรา เอื้อ ตะกี้กดรัวๆ เดี๋ยวรอสักครู่ อ่ะ เออว่ะ เราไม่ได้ save นี่ว่ะ เราเข้าเกมใหม่มันก็เลยไม่ save อันนี้เล่นก่อน อ่ะ อันนี้ก็ปิดสิ ลอง save ดิ save ตรงนี้ ว่ามันมีวันหมดอายุด้วยเหรอ โอ้โห ฮะ หมดอายุไปแล้ว อ๋อ วันนี้มันเดือนมีนานี่หว่า ไม่ ถ้าลองตอบว่าไม่อะ ถ้าไม่พร้อมก็ต้องมาเล่นนะครับ ตอนจบ นี่คือตอนจบ นะ อ่า เราเล่นพลาดเราก็เลยต้องเล่นซ้ำใช่ไหม เราตอบว่าไม่พร้อม อันนี้เราต้องรอนะ เราเข้าสู่ระบบแล้วนะ อ่า เล่นต่อ อ่า เราก็ มันจะเป็นเหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่าถ้าเรากด save ก็เล่นต่อได้นะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็มาสอนวิธีการเล่นเกมอย่างมีคุณค่า เกมจีบหนุ่ม เกมผจญภัยมากมายนะ เล่นอย่างสนุกไม่ต้องไปเสียตังค์เล่นเกมพวกจีบหนุ่มจีบสาว แบบต้องซื้อแผ่นหรือว่าเล่นทางออนไลน์ แต่อย่างนี้มันจะดีกว่านะ เดี๋ยวส่งเว็บไปให้ก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะ เล่น เล่นเกมนี้มาพากให้ผู้ชมสนุกตื่นตาตื่นใจนะ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาตบมือสิครับ รอใครแต่ริบบิ้น อ่ะ จบ